โดนไม้แต้มแล้วครับ กับช่อนออกนะครับ ตัวที่2นะครับกับ สาย PE นะครับ weebass นะครับกับเหยื่อฮันเตอร์นะครับ4 เซนนะครับตัวนี้ตัวเล็กตัวน้อยก็โดนครับตัดใบหลิวออกนะครับแต่งเรียบร้อยนะครับผม เต็มปากครับแต้มที่2ครับผม สภาพหมายอย่างนี้นะครับปลาแบบ ปลาที่มันระแวงระแวงเคี้ยวๆนะครับ แนะนำเลยนะครับว่าตัดใบหลิวออก มีตัวเป็นโดนแน่นอนนะครับผม ครับก็จะขอกราบสวัสดีพี่ๆนะนะครับนักตกปลาทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็จะเจอกับผมอีกแล้วนะครับลุงจั่วนะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับรีวิว สาย PE นะครับตกปลานี่เลยครับนะครับ weebass นะครับของซามูไรนะครับตัวนี้นะครับ weebass นะครับตัวนี้นะครับเป็นสาย PE ถัก8นะครับ สาย PE 2นะครับถัก8นะครับ weebass ซามูไรตัวนี้กันนะครับผมคือ เอา ที่ผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการ ตัดสินใจเลือกซื้อตัวนี้นะครับซามูไร weebass ตัวนี้นะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่เหมือนกันนะครับยังไม่ได้เคยลองใช้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะลื่น หรือยังไงนะครับ ดูคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อนะครับผม ไม่ได้มีใครสปอนเท่านั้นนะครับจัดทำขึ้นมาเองนะครับซื้อเองครับแล้วก็รอกเป็นไพโอเนียนะครับตัวนี้นะครับ ไพโอเนียแอมพายตัวนี้นะครับคันเป็น SNS นะครับเวทตัวนี้ เวท86นะครับตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับเป็นท่อนเดียวนะครับคัน SNS ครับก็นะครับหลังจากที่เราขึ้นสายเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นสายสีลุ้งนะครับตัวนี้ ครับ weebass ตัวนี้นะครับ PE 2นะครับตัวนี้ นะ นี่นะครับ ส่วนเหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ Hunter นะครับตัวนี้ V4 นะครับตัดใบริวออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี ก็ประกบกิฟตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับ ไม่ได้ต่อสาย shock lead นะครับเป็น สาย เพียวๆเลยนะครับสาย PE เพียวๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามา test กันนะครับก็เดี๋ยวเราจะ มาลอง test กันเลยนะครับผม นี่นะครับ สายลื่นนะครับผมตัวนี้นะครับลื่นนะครับ ตีไกลนะครับ สาย weebass ตัวนี้นะครับอุ้ยมีปลาขึ้นด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลอง test แล้วดูคร่าวๆนะครับ 3-4 ไม้นะครับผมปรากฏว่ามัน นุ่มนะครับนะนุ่มสายนุ่มไม่ออกแข็งนะครับผมตัวนี้นะ สายออกนุ่มนะครับไม่แข็งนะครับผมแล้วก็ ไม่ค่อยอมน้ำเท่าไหร่นะครับผมแต่เรื่องเป็นขุยขึ้นขุยยากหรือว่า อะไรนะมันอยู่ที่ไกด์คันเบ็ดของเราด้วยนะครับแต่ขึ้นขุยนะขึ้นขุยอยู่นะครับแต่ว่ามันจะยากหรือง่ายนะครับ อีกอยู่ที่เราใช้ด้วยนะครับผมนี่ สายไม่ค่อยอมน้ำนะครับตัวนี้นะครับนะ สายออกจะลื่นๆนะครับแต่ถ้าเป็นบางรุ่นนะครับเวลาเรา ตีไอ เหยื่อไปอย่างนี้นะครับเวลาเราก็กลับมามันจะมีเสียงนะครับ เสียงมันจะออกสากๆนะครับแต่ตัวนี้ ผมถือว่านิ่มนะครับนุ่มนะครับตัวนี้นะครับนุ่มลื่นนะครับ สาย weebass ตัวนี้นะครับ ถ้าที่ผมใช้เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับผมราคาก็จะไล่เลี่ยกันนี่แหละครับประมาณ150 160 จะสากๆนะครับนะสาย PE แต่ตัวนี้ weebass ผม confirm ครับว่านุ่มลื่นนะครับตัวนี้ไม่ค่อยอมน้ำนะครับอันนี้คือ ไม่มีใครสปอนนะครับจัดทำขึ้นมาเองนะครับผมเพื่อนักตกปลาจะได้ประกอบ การตัดสินใจจะซื้อนะครับเล็งๆว่า weebass ตัวนี้นะครับดูนะครับ นะผมจัดทำขึ้น เพื่อให้นักตกปลามือใหม่นะครับผมย้ำว่ามือใหม่นะครับผู้ ที่ไม่เคยใช้สายรุ่นนี้ก็จะได้เป็นวิทยาทานนะครับในการตัดสินใจซื้อนะครับอันนี้คือไม่มีใครสปอนทั้งนั้นนะครับผม ก็นี่นะครับ หลังจากที่ test เมื่อกี้นี้นะครับผม ปรากฏว่าไม่ได้เปิดกล้องนะครับนี่เลยครับผม แต้มแรกครับ เรามา test นะครับสาย PE นะครับถัก8นะครับ weebass ก็ได้ปลาช่อนมาไซส์ สวยๆครับตัวนี้นะครับนะไซส์เกลือนะครับเพราะช็อตป๊อกนะครับ กับเป็น Hunter V4 นะครับ ตัดใบหลิวออกนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ลอง test ดูกับสภาพไม้ นี่ครับ เป็นกึ่งธรรมชาติครับ นี่ครับก็ฝาก ผลงานไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ช่องตกปลาสบายๆนะครับ ของลุงจั่วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยว จะขอตัวเลาะตี พวกปลาช่อนเล็กเอาไว้ทำกับข้าวเย็นนะครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับลุงจั่วนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ให้พี่ๆนาๆได้รับชมกันต่อครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวนะครับ เปิดอาลับสกอนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม